ความสำเร็จเริ่มต้นจากการเอาชนะตัวเอง คุณเคยรู้สึกไหมว่าคนที่เก่งที่สุดในโลกไม่ใช่คนที่เอาชนะคนอื่นได้ แต่คือคนที่เอาชนะตัวเองได้ ความสำเร็จอาจไม่ได้อยู่ที่การพยายามเอาชนะคู่แข่ง หรือตามหาแรงบันดาลใจจากภายนอก แต่อยู่ที่การกล้าสู้กับความกลัว ความสงสัย และอุปสรรคที่อยู่ภายในตัวเอง บ่อยครั้งที่เรารู้สึกติดอยู่กับความกลัวที่ไม่มีตัวตน ความไม่มั่นใจที่ทำให้เราไม่กล้าก้าวข้ามขอบเขตของตัวเอง หากวันนี้คุณพร้อมที่จะเปิดประตูบานใหม่ มาดูกันว่าการเอาชนะตัวเองจะกลายเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จในแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน พร้อมหรือยังที่จะปลุกพลังในตัวคุณที่ซ่อนอยู่ เพราะการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป นี่คือสิบวิธีการเอาชนะตัวเองสู่ความสำเร็จ หนึ่ง เผชิญหน้ากับความกลัว ความกลัวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเราเอง แต่แท้จริงแล้วมันไม่ได้มีพลังอะไรมันนอกจากที่เราให้มัน การเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวจึงเป็นขั้นตอนแรกของการเอาชนะตัวเอง ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ และก้าวไปสู่ความกลัวที่ใหญ่ขึ้น เพราะทุกครั้งที่คุณเผชิญกับมัน คุณจะรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ สอง ไม่กลัวความล้มเหลว การล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่คือโอกาสในการเรียนรู้ คนที่กล้าฝันใหญ่ไม่เคยกลัวที่จะล้มเหลว เพราะพวกเขารู้ว่าการล้มคือส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ คิดเสมอว่าทุกครั้งที่คุณล้ม คุณจะเรียนรู้และแข็งแกร่งขึ้น สาม ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่จับต้องได้ การตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นจะช่วยให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัดของคุณ ลองตั้งเป้าหมายที่ทำให้คุณต้องพยายามอย่างหนัก แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ยากเกินไปที่จะทำได้จริง การบรรลุเป้าหมายทีละขั้นตอนจะช่วยเสริมความมั่นใจให้กับคุณ สี่ เลิกเปรียบเทียบกับคนอื่น ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จะทำให้คุณเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ มุ่งมั่นกับการพัฒนาตัวเอง และวัดผลความสำเร็จจากการก้าวหน้าของตัวคุณเองเท่านั้น ห้า สร้างวินัยให้ตัวเอง การมีวินัยคือการเอาชนะตัวเองในระยะยาว เริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ เช่น ตื่นนอนตรงเวลา และรักษาคำสัญญาที่ให้กับตัวเอง การทำสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ จะทำให้คุณรู้สึกควบคุมชีวิตตัวเองได้ และพร้อมที่จะก้าวข้ามอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่กว่า หก ให้โอกาสตัวเองในการพักผ่อน การทำงานหนักเป็นสิ่งที่ดี แต่การให้ตัวเองได้พักผ่อนและก็ฟื้นฟูพลังงานก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเมื่อคุณมีพลังที่เต็มที่ คุณจะสามารถตัดสินใจและก็คิดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เจ็ด เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง การเชื่อมั่นในตัวเองคือก้าวสำคัญในการเอาชนะตัวเอง คุณต้องเชื่อว่าคุณมีพลังและก็ศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะความเชื่อนี้จะช่วยผลักดันให้คุณเดินไปข้างหน้า แม้ในวันที่คุณรู้สึกท้อแท้ แปด ลงมือทำทันที ความคิดที่ดีจะไม่มีความหมายถ้าไม่มีการลงมือทำ การเอาชนะความขี้เกียจและความลังเลในตัวเองจะช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น ลองฝึกให้ตัวเองลงมือทำทันทีที่คิด ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ เก้า เรียนรู้จากการวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ การรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างอย่างเปิดใจ จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของตัวเองมากขึ้น ใช้คำวิจารณ์เหล่านั้นเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณหมดกำลังใจ สิบ ฉลองความสำเร็จของตัวเอง การให้ความสำคัญกับความสำเร็จในทุกๆขั้นตอน จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จที่เล็กหรือใหญ่ อย่าลืมที่จะให้รางวัลตัวเอง เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าคุณมีพลังในการเอาชนะตัวเอง และพร้อมที่จะก้าวสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเสมอ การเอาชนะตัวเองอาจเป็นการต่อสู้ที่ยากที่สุด แต่เมื่อคุณทำได้ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน การกล้าลุกขึ้นสู้กับความกลัวและความลังเลในใจ คือก้าวแรกที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ชีวิตไม่ใช่แข่งขันกับใคร แต่คือการแข่งขันกับตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด หากวันนี้คุณกล้าที่จะเริ่มต้น อย่าลืมว่าไม่มีอะไรที่เกินความสามารถของคุณ เพราะพลังในการเปลี่ยนแปลงอยู่ในมือของคุณแล้ว ทุกการตัดสินใจและการก้าวไปข้างหน้า คือการเอาชนะตัวเอง และการก้าวสู่ความสำเร็จที่คุณสมควรได้รับ อย่ารอช้ามาร่วมกันสร้างชีวิตที่คุณฝันถึง เพราะคุณเองก็มีพลังที่จะทำได้